สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ รวมถึง FC ของน้องไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันต่อที่ชลบุรีค่ะ และอยู่ที่อำเภอศรีราชานะคะ เรายังอยู่กันต่อค่ะ 18 เมษายน 2526 ค่ะ เป็นงานแห่พญายมห้วยสุขีปตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ มาส่งกำลังใจให้น้องกันต่อเลยนะคะ วันนี้อีกหนึ่งวันค่ะที่ชลบุรีค่ะ หนุ่มน้อยเสียงหวานไพเราะขนาดนี้นะคะ เชื่อได้ว่ายังคงสร้างความบันเทิงให้กับแม่แม่ FC กันได้ทุกๆจังหวัดเลยนะคะ อีกหนึ่งวันนะคะของชลบุรีค่ะ ด้วยความน่ารักความสุภาพของน้องนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ FC แม่ๆทุกคนนะคะหลงรักน้องกันเลยเลยค่ะหลงรักน้องไม่พอหลงรักเสียงของน้องค่ะ เสียงของน้องไพเราะมากนะคะ เสียงนุ่มละมุนเลยละค่ะ เมื่อได้ฟังแล้วก็รู้สึกประทับใจในน้ำเสียงของน้องด้วยเลยละค่ะ อย่าพลาดนะคะคืนนี้ค่ะที่ศรีราชาชลบุรีค่ะ และขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ